วางอาวุธไว้ก่อน อวบรังไข่ก่อน เนี่ยได้อุปกรณ์มาแล้ว พร้อมกับ โอ้ นี่นี่ โอ้ นี่นี่นี่ เนี่ยเก็บไว้มีประโยชน์ ไปขด ขดเป็นวง กรอบอีกที มีใบตะไคร้ โอเค วัตถุดิบพร้อม โอเคแค่นี้พอละ ได้ที่ได้ที่ วัตถุดิบพร้อม ขั้นต่อไปต้องเตก่อน วางวัตถุดิบไว้ก่อน หรือกงก่อน โอ้ มัดอย่างดีเลยนี่ ใครมัด <laughs> อย่าถามว่าใครมัดนะ ไอ้ทิศนั่นแหละมัด รับประกันได้ถ้าสถิตมัดแล้ว ให้แตกเลยมันตอนมึงเตะ มันมัดแต่ยังถามว่าไผมัดว่า ที่ไหนได้มันนะมัด ตัวเองมัน มันยังถามว่าไผมัดว่า เตเตเต เตแปลว่าแก้มัดนะครับ คำเมืองพูดว่าเตเต อย่างเตวง เตวงคือ ทลายวง โอ้อันนี้เครื่องอย่างดี ปล่อยลงนี้ก่อน อ๋อมันอยู่ที่เทคนิค มันไม่ได้อยู่ที่วิศวะนะมันอยู่ที่เทคนิค เอาหีหนูเอาหีหนู เอาหีหนูไหมคะ ลองก่อน ลองรังก่อน ไหนลูกไหม โอ้ ใช้เงิน ข้ามาลองรังให้ลูก น้ำมีกินไหมน่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลองรังก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน อุปกรณ์ไปก่อน อุปกรณ์ไปก่อนอุปกรณ์ไปก่อน เดี๋ยวมืด เดี๋ยวมืดปืดตา มืดยังไม่พอนะปืดตาอีกนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ข้ามาลองรังให้แฟนเจ้า ใจเย็น สงสารมันหนาวก็หนาวอ่ะ ถาดก็ซ้ำเป็นเหล็กอ่ะ โอเคโอเคใจเย็น